คุณค่าของการเจริญสมาธิ
มีผู้ถามว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของการเจริญสมาธิไว้อย่างไรบ้าง พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุจะเจริญปฐวีกสิณเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เท่ากับการลัดมือเดียว ก็จัดว่าไม่เหินห่างจากฌาน เป็นผู้ปฏิบัติตามโอวาทของพระศาสดา ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวบ้านโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อการทำเพียงเล็กน้อยยังมีค่าเพียงนี้ ยิ่งผู้ที่หมั่นเพียรฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง ผลย่อมยิ่งใหญ่ และนำไปสู่ความสงบ ความรู้แจ้ง และความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด สาธุ